เป็นอะไรหรือเปล่า
เออ ก็เครียดเรื่องเรียนนิดหน่อยอะครับ
ทำไมล่ะวันนั้นพี่ก็เห็นไอ้อะท่องกฎหมายไปสิบสิบหน้าอยู่เลยนะสอบไม่ได้เหรอ
ก็พอได้ครับแต่ไม่ค่อยมั่นใจ อยากลงเรียนเพิ่มจะได้จบไวๆ
แล้วถ้าโรงเรียนเพิ่มอ่ะเท่าไหร่ล่ะ
สี่พันห้าครับ
ฮะ สี่พันห้าเลยเหรอ
ใช่ครับ
อืม พี่โอนให้แล้วนะ
ขอบคุณนะครับ น่ารักที่สุดเลย
แล้ว รางวัลพี่ล่ะ
พี่ครับ เราคุยกันแล้วนะ
อืม งั้นก็รีบกินกันเถอะ
พี่บางนาครับ ลองกินกับสาหร่ายจาบันดูสิครับ
ฮะ มันกินด้วยกันได้เหรอไม่น่าจะเข้ากันหรือเปล่า
ได้สิครับ สาหร่ายจาบันกินคู่กับอะไรก็อร่อย
อืม อร่อยดีนะซื้อที่ไหนอ่ะ
สั่งได้ที่แอปส้มครับ พิมพ์คำว่าห้าโมงเย็น Channel ก็เจอแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่สั่งเลย
เดี๋ยวผมสั่งให้ก็ได้ครับ แค่พี่บางนาโอนเงินมาให้ผมก็พอ เอาพี่บางนา ลงมาแล้วเหรอครับ มากินโจ๊กก่อนสิ
วันนี้พี่รีบอะเรากินไปเลยก็ได้นะไอซ์
พี่บางนาครับ
มีอะไรเหรอ
เออ เปล่าครับ ตั้งใจทำงานนะครับ
บอกพี่มามีอะไรหรือเปล่า
คือ ผมยังไม่มีเงินซื้อหนังสือเลยอะครับ ใกล้สอบจบแล้วด้วย
อืม
โห พี่ให้ผมเยอะแล้ว เกรงใจอะครับ
ไม่ต้องเกรงใจรีบเอาไปซื้อหนังสือแล้วก็มาอ่าน
ขอบคุณครับ
จ้ะ ขอหอมทีนึงได้ไหมอ่ะ
เออ อย่าเลยครับ ผมเพิ่งทำโจ๊กมากลิ่นตัวมันค่อนข้างไม่ค่อยโอเคอะครับ พี่รีบไปทำงานไม่ใช่เหรอครับ เดี๋ยวสายนะ
อืม งานพี่ไปทำงานนะตั้งใจเรียนด้วยล่ะ
แหม มีความสุขจังเลยเนาะ
แน่นอนคนมีแฟนเด็กก็ต้องอารมณ์ดีเป็นธรรมดา
ใช่แฟนเหรอ เสียเป็นแสน แขนไม่ได้จับเลยไม่ใช่เหรอ
หน้าแบบเนี้ย แสดงว่าจริงอะสิ
นี่ บางนา แกเลิกโง่ได้แล้ว แกคิดเหรอว่าไอ้เด็กนิตินั่นอ่ะมันจะมาจริงจังกับแก
ไอ้เขาอะรักฉัน แล้วเขาก็ไม่ได้มาหลอกอะไรฉันด้วย
ใช่เหรอ แล้วเขาเคยขอตังค์แกบ้างปะ
ก็น้องมันยังเรียนอยู่อะไม่มีงานทำก็ต้องมีขอบ้างเป็นธรรมดาปะ
มีบ้างเป็นธรรมดา หรือว่าทุกครั้งกันแน่จ๊ะ
แล้วไงก็ฉันจ่ายไหวแล้วกัน
นี่ ที่พวกฉันเตือนเนี่ย ไม่ฟังกันบ้างเลยใช่ไหม
ถ้าเด็กนั้นไม่ได้มาหลอกแกจริงอะนะ ป่านเนี้ยมันคงทำงานพาร์ทไทม์หาเงินเองแล้วสิ ไม่ใช่มาขอทุกอย่างจากแกแบบนี้จ้ะ
ก็เขาจะเวลาที่ไหนไปทำพาร์ทไทม์ล่ะ แค่เวลาอ่านหนังสือท่องกฎหมายอ่ะก็ไม่มีเวลาแล้ว เดี๋ยวก็เรียนกันไม่รู้เรื่องพอดี
แกก็เลยอาสาเลี้ยงดูเขาทุกอย่างเลยว่างั้น
โอ๊ย พวกแกสองคนนี้ก็พูดอะไรไม่รู้เรื่อง ทำฉันอารมณ์เสียแต่เช้าเลย ทำงานดีกว่า
นี่ ที่พวกฉันพูดอ่ะ ก็เพราะว่าเตือนด้วยความเป็นห่วงนะ เข้าใจไหม
เออ แต่เขาอะก็ดูแลฉันเป็นอย่างดีจริงๆนะ
แล้วเขาเคยพาแกไปเปิดตัวกับสังคมที่เขาอยู่ไหม
จะเลี้ยงเด็กอ่ะ พวกฉันไม่ว่าหรอกนะ แต่อย่างโง่ให้เด็กมันหลอกฟรีๆต้องได้อะไรคืนมาบ้าง
นี่เราอยู่กับไอซ์มาสี่ปี ตั้งแต่ไอซ์อยู่ปีหนึ่ง แขนก็ยังไม่ได้จับ ขนาดจะหอมแก้มยังไม่ให้เลย ทำได้ก็แค่จับแขน แต่ก็ยังไม่ได้เดินจูงมือเหมือนแฟนกันอีก อีกอย่างไอก็ไม่เคยพาเราไปเปิดตัวกับใครเลย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าครอบครัว
พี่บางนา ผมสอบผ่านแล้วครับ เหลือแค่เทอมเดียวผมก็จบแล้ว
จริงเหรอ พี่ดีใจกับไอซ์ด้วยนะ ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะ
ก็เหลือเทอมสุดท้ายแล้ว ก็ต้องจ่ายค่าเทอมนะสิพี่ ถึงจะจบได้
แต่พี่ไม่ให้เราฟรีๆแล้วนะ
ทำไมล่ะครับ
ถ้าไอซ์อยากได้เงินจริงๆอ่ะ ก็ต้องยอมเป็นแฟนที่ดีของพี่ก่อน ได้ไหม
ได้ครับ
ไอ้ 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 เอ้า ไอ้ไปไหนอะ ไอ้หายไปไหนอะโทรไปก็ไม่รับสาย
จะโทรหามาทำไมอีก
ใช่ จบไปแล้วก็จบไปสิ ดีซะอีกที่คนแบบนั้นออกไปจากชีวิตแกอะ
มาเดือเอาโทรศัพท์คืนมานะ
ฉันไม่ให้จนกว่าแกจะเลิกโทรหาไอ้เด็กนั่น
ฉันเป็นห่วงเขาว่าไอเขาหายไปตั้งหลายวันแล้วไม่รู้จะไปตามหาที่ไหนก็น่าจะโทรหานี่แหละเอามาเถอะ
หยุดเถอะบางนา แกเลิกโง่ได้ละ
เสียให้มันไปตั้งเยอะแกยังจะตามให้มันกลับมาหลอกแกอีกเหรอ
ฉันก็รู้มาโดยตลอดนะเว้ยว่าโดนเด็กนั้นหลอกอะแต่ก็อยู่ด้วยกันมาตั้งสี่ปี มันจะไม่รักฉันบ้างเลยเหรอ
มันไม่ใช่ความรัก แต่มันคือความเห็นแก่ตัวที่เขาอยากสบายแต่ไม่อยากลำบาก
แกทำงานงกงกงกเพื่อส่งมันเรียนจนตอนนี้มันจะเรียนจบอยู่แล้วมันยังไม่เคยใช้คำว่าแฟนกับแกเลยแค่เนี้ยมันก็ชัดเจนพอแล้วไหมล่ะ
ใช่ เรื่องนั้นก็ถือให้เป็นกำไรชีวิต เรื่องที่ผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไป
ถูกอยู่กับปัจจุบัน move on ได้แล้วยังมีผู้ชายดีๆรอแกอยู่อีกเยอะ
มานั่งอ่านตรงที่พี่ทำงานอะจะอ่านหนังสือรู้เรื่องเหรอ
รู้เรื่องครับ
อืม เหลือต้องเยอะแล้วคืนนี้จะอ่านหมดไหมเนี่ย
หมดครับ พี่เคลียร์งานของพี่ไปเถอะ
ให้พี่ช่วยติวตรงไหนไหม
ยังไงอะครับ พี่จบนิเทศมาไม่ใช่หรอ
นิเทศเนี่ยก็มีวิชากฎหมายนะ
นั่นมันกฎหมายสื่อมวลชนครับ แต่ที่ผมอ่านอยู่เนี่ย มันคือประมวลผลกฎหมายอาญาครับ
อ๋อ มันคืออะไรนะพี่ไม่เข้าใจอ่ะ
อ้าวแล้วพี่จะออกมันเข้าใจทำไมเนี่ย
ก็เพื่อความเก๋ไง
มา เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังครับ ฮัลโหล มีอะไรวะ
ไอ้ไอ้ทำอะไรอยู่วะ
อ่านหนังสือ
โหมาอะไรตอนนี้เรียนจบทั้งทีเนี่ยก็ต้องออกมาฉลองกันหน่อยดิวะ
ไม่เอาอ่ะ ฉันเตรียมตัวสอบตั๋วรุ่น
ฮะ นี่แกเตรียมตัวสอบขอใบอนุญาตว่าความแล้วเหรอวะ
อืม ตกใจทำไมวะ
ขยันว่ะเรียนจบมหาลัยทั้งทีจะทำงานเลยว่างั้น
ฉันไม่ได้รวยเหมือนแกนี่ ที่จะอยู่เฉยๆก็ได้อ่ะ
เออเอานะออกมาเหอะเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองตอนเรียนอ่ะชวนไปเที่ยวไม่เคยยอมไปเลยสักครั้ง
ไม่เอาอ่ะ แค่นี้นะ ฉันจะอ่านหนังสือ ต้องขอบคุณพี่เขาที่ทำให้ฉันเรียนจบ ฉันจะต้องตั้งใจอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบ เพื่อจะได้เป็นทนายไวๆ หาเงินมาคืน ความรู้สึกผิดนี้จะได้หมดไปสักที
โห ใครให้มาเหรอจ๊ะ
มีคนส่งให้ก็ดีนะสิ แต่เนี่ยไม่ใช่ของฉันจ้ะ
อ๋อ ของมะเดื่อเหรอ
อืม ของแกนั่นแหละ
ของฉัน
เออ
เออ
อืม
นี่คือเงินทั้งหมดที่ผมเคยได้จากพี่ ไม่ว่าจะเป็นค่าเทอม ค่ากิน หรืออะไรก็ตามที่ผมเคยขอ ขอโทษนะครับ ที่ผมเคยหลอกเอาเงินพี่เพื่อส่งตัวเองเรียนจนจบ ผมก็แค่เด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่อยากเป็นทนายความ แต่ไม่มีเงินเรียนหนังสือ จนกระทั่งได้เจอพี่ ขอบคุณนะครับ ที่ทำให้ผมได้เรียนหนังสือ และเป็นทนายความอย่างที่ผมเคยฝันไว้ ไอซ์